บ้านคุณปิ่นเก็จมณีไม่ปิดกั้นเจ้านายต้อนรับสะใภ้คนใหม่ค่ะ ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์สามีภรรยาการแยกเตียงกันนอนตั้งแต่ของบางคู่ เป็นหนทางยืดชีวิตสมรสให้มั่นคงยิ่งขึ้นละค่ะ เปรียบเสมือนการเป็นระยะห่างเพื่อมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น แยกกันนอนไม่ได้เป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่ลดลง แต่ตรงกันข้ามค่ะหลายคู่ทำให้ต่างฝ่ายเข้าใจกันมากขึ้น ที่ยอมเปิดเผยถึงเรื่องการแยกกันนอน แต่ทุกวันนี้ยังคงรักกันยืดยาว ไปฟังเหตุผลข้อดีของทั้งคู่นะคะ คู่สามีภรรยาสุดแฮปปี้อย่างเจเจตรินและภรรยาที่เผยความจริงในชีวิตคู่แบบไม่มีอะไรปิดกั้น เมื่อมีรายการหนึ่งเคยไปถ่ายทำที่บ้าน ซึ่งบ้านเองเนี่ยก็มีห้องนอน 5 ห้องค่ะ แต่ละห้องอยู่กันคนละชายคา 3 ห้องนอนเป็นของลูกชาย ทั้ง 3 ห้องก็มีเจ้านายเจ้าขุนและเจ้าสมุทร ซึ่งอีก 2 ห้องถามว่าห้องใคร แน่นอนก็คือห้องของเจและปิ่นค่ะ ทั้งคู่เผยว่ามานอนด้วยกันเป็นบางวัน ทุกวันนี้จะแยกกันนอนกัน ทั้งนี้ฝ่ายชายให้เหตุผลว่าบ้านเราเนี่ยให้เกียรติความเป็นส่วนตัวของแต่ละคน ปิ่นก็ควรมีห้องตัวเอง ไว้เก็บเสื้อผ้า ไว้ดูซีรีส์ ซึ่งผมไม่ดูด้วยก็ตามสบายเขา บางคนจะบอกว่าทำไมแยกกันนอน เตียงหักอะไรไม่ใช่ ผมถือว่าถ้าเราจะรักจะอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขควรมีสเปซเป็นของแต่ละคน ซึ่งนั้นทำให้ภรรยาเสริมต่อว่าอีกอย่างคือเจทำงานดึก เราจะต้องดูแลลูกตั้งแต่เช้า ดูแลสัตว์เลี้ยงของปิ่นตั้งแต่ 6 โมง แต่เจเนี่ยเพิ่งจะนอนตอนตี 4 ก็เลยต้องมานอนห้องตัวเองก่อนรอบนึง ออกมาหาเจ ทานข้าวกับเขาตอนตี 2 ตี 4 นอนต่อ ปฏิบัติตอนภารกิจเช้า ซึ่งฝ่ายสามีเองเนี่ยยังเล่าอีกว่าทุกวันนี้ก็พยายามจีบให้ภรรยามานอนด้วย เหมือนตอนเป็นหนุ่มสาวนะ ถือได้ว่าแม้จะแยกกันอยู่คนละมุม แต่ความหวานนั้นก็ไม่มีเปลี่ยนกันเลยทีเดียวละค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะทางด้านของทั้งคู่เองก็ได้เห็นค่ะเป็นโมเมนต์เมื่อไม่นานมานี้ เมื่อล่าสุดนี้แม่ปิ่นได้โพสต์คลิปเจอลูกชายและว่าที่ลูกสะใภ้ซึ่งดูเหมือนว่าแม่จะปลื้มลูกชายคนโตมาก เพราะว่ามีกอดกันกลมชนิดที่เรียกได้ว่าแก้มชนแก้มกันเลยทีเดียว พร้อมเขียนแคปชั่น Green Day ทางด้านพ่อเจเองก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าชื่นมื่นจะเป็นอย่างไรกับโมเมนต์นี้มาติดตามรับชมกันค่ะ